สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับนี่ผม คุณรู้สึกดูแลหิมกันในช่องมอส Gamer นะฮะก็วันนี้เราจะมาแจก add-on กันอีกแล้วนะผมโดย add-on วันนี้ที่เราจะมาแจกเนี่ยก็จะเป็น add-on World Edit เวอร์ชันหนึ่งจุดสิบเก้า นั่นเองนะผมนะซึ่งเป็น add-on ที่มีท่านผู้ชมขอกันมานะผมผมก็เลยไปตามหาแล้วก็เอามาแจกให้นะก็เป็นของเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบเก้า เนาะ ก็ทุกครั้งเนี่ยที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับ World Edit เนี่ยก็ได้รับการตอบรับที่ค่อนข้างจะดีนะผมผมก็เลยจะทำต่อให้เรื่อยๆเลยนะฮะอ่ะโอเคก็สำหรับลิงก์โหลด Addon World Edit เวอร์ชันหนึ่งจุดสิบเก้าเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์โหลดเอาอะไรไว้ให้อยู่ที่คำอธิบายใต้ล่างคลิปนะสามารถไปโหลดกันได้เลยนะผมนะผมจะทิ้งลิงก์คลิปอ่าสอนลง Addon เอาไว้ให้ด้วยนะผมก็ขั้นแรกก็ไปลง Addon กันให้เรียบร้อยก่อนเนาะอ่ะโอเคก็ ไปลง Addon กันให้เรียบร้อยเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูส่วนของตัว Addon กันต่อดีกว่านะฮะ โอเคเมื่อท่านผู้ชมเนี่ยไปลง Addon กันเรียบร้อยเรามาดูอ่าวิธีการใส่ Addon กันต่อเลยดีกว่าผมก็ผมจะ create world ใหม่ขึ้นมาแล้วกันนะ โอเค create new world นะผม โอเคก็ชื่อ world จะตั้งเป็นอะไรก็ได้นะผม โอเคผมจะปรับเป็นโหมด creative นะฮะแล้วก็ผมจะปรับเป็น map โล่งนะฮะ โอเคเปิดพิกัดด้วยแล้วกันโอเคครับมันจะมีตั้งค่าสำคัญที่ท่านผู้ชมต้องเปิดอยู่นะฮะคือตรงนี้นะผมนี่ตรงคำว่านี่เนี่ยตรงตัว H นำหน้าตรงนี้ฮะนี่ปะอันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยนะผมอ่ะเปิดไปนะฮะ โอเคแล้วก็เปิดอันนี้ด้วยนะผมนี่ อ่าให้เปิดหลักๆสองอันผมก็คืออันนี้กับอันนี้นะครับอ่าให้ท่านผู้ชมเปิดให้เรียบร้อยเนาะส่วนอย่างอื่นเนี่ยชื่อโวอะไรเงี้ยท่านผู้ชมก็ตั้งเองตามใจชอบเลยนะฮะอ่าแต่หลักๆให้เปิดสองอันนี้นะครับนี่เปิดให้เรียบร้อยเนาะสองอันนี้ นะครับอ่าโอเคพอเปิดเสร็จเรียบร้อยก็ไปที่ Resource Pack กับ Behavior Pack ได้เลยนะฮะ โอเคก็นี่ผมนี่จะเป็นหน้าตาใหม่ของตัว Addon World Edit เวอร์ชันหนึ่งจุดสิบเก้า นั่นเองนะฮะเราก็ทำการใส่ Addon ไปเลยเนาะอ่ามาตรง Resource Pack นะผมมาตรง My Pack นะฮะแล้วก็กดใส่ Addon นะครับ นี่เอาก็อยู่ตรงนี้ โอเคต่อมาก็เป็นตัวของ Behavior Pack นะฮะก็กดใส่เนาะ โอเค Addon ก็อยู่ตรงนี้นะครับก็พอใส่แล้วมันขึ้นติ๊กถูกเรียบร้อยอย่างนี้ก็กด create world ไปได้เลยเนาะอ่าเปิดตั้งค่าเสร็จแล้วก็เปิด create world ไปได้เลยนะครับ โอเคแค่นี้ก็จะเป็นการเปิดใช้ Addon World Edit แบบเสร็จเรียบร้อยผมโอเคก็เดี๋ยวรอเข้าไปดูใน map เลยแล้วกันนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มใช้ Addon World Edit กันก่อนเลยดีกว่าผมขั้นแรกในการใช้ World Edit เนี่ยเราก็ต้องอ่าใส่แท็ก World Edit ให้กับตัวเองก่อนนะฮะก็เปิดช่องแชทขึ้นมาแล้วก็พิมพ์อ่าทับ tag นะผมอย่างนี้แล้วก็วรรค at p นะฮะวรรค add อย่างนี้นะครับอ่าทับแท็ก at p at อย่างนี้นะฮะแล้วก็ w o r l d นะผมแบบนี้แล้วก็ e d นะผม i t นะผมนี่ ทับแท็กแล้วก็ at world edit แบบนี้นะผมให้กับตัวเองนะเพื่อให้เราอ่ามันเปิดการอนุญาตใช้ World Edit นั่นเองนะครับก็โอเคกด run คำสั่งนะฮะ เราก็จะเห็นว่ามันจะมีตัวอักษรสีเหลืองขึ้นมาบนหน้าจอแบบนี้ผมก็เป็นอันว่าเราสามารถใช้งาน World Edit ได้แล้วนะครับต่อมาเนี่ยเราก็เปิดช่องแชทขึ้นมาผมแล้วก็พิมพ์อ่า semicolon แบบนี้นะฮะนี่อย่างนี้แล้วก็ kit นะผม แบบนี้นะผม semicolon kit นะเอาผมทำให้ดูทีหนึ่ง semicolon kit ผมแบบนี้นะครับแล้วกด run ปุ๊บ แล้วลองออกมาดูนะฮะ สังเกตว่าพอเราพิมพ์เหมือนเมื่อกี้เราจะมีไอเทมของ Addon World Edit เข้ามาในตัวแล้วผมเห็นไหมมีเนี่ยมีครบเลยนะผมมาครบแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้อ่าแล้วก็มันจะแถมมันจะมีขวานมาให้เราด้วยนะผมนะโอเค ก็สำหรับวิธีการใช้งาน Add-on เนี่ยก็น่าจะคล้ายๆเดิมเนาะเพราะผมไปเอามาจากบริษัทเดิมนะอ่าน่าจะเป็นบริษัทเดิมแหละนะผมก็คือมันเหมือนเดิมนะฮะก็ถ้าท่านผู้ชมคนไหนใช้ไม่เป็นเดี๋ยวก็กลับไปดูคลิปเก่าที่ผมเคยสอนไปแล้วกันนะผมจะได้ไม่ต้องสอนซ้ำนะผมอ่าแต่ผมก็จะสอนให้ดูบ้างแล้วกันนะสำหรับคำสั่งใหม่อะไรพวกนี้ผมนะโอเคก็ อ่าเดี๋ยวผมจะลองใช้ basic ให้ดูก่อนแล้วกันก็ถือขวานนะผมนะแล้วก็กดย่อผมเพื่อเป็นการ set position แรกนะฮะปุ๊บอย่างนี้ ผมนะแล้วก็ไปจุดที่สองไม่ต้องกดย่อนะฮะจุดที่สองกดคลิกปุ๊บอ่า ก็จะประมาณนี้เหมือนเดิมเลยนะฮะโอเคผมจะลองเซตให้ดูแล้วกันนะก็ semicolon set นะผมแล้วก็อ่าบล็อกที่เราต้องการก็ G L A S S แล้วกันกระจก ปุ๊บ ก็ประมาณนี้นะผมเหมือนเดิมนะก็จะมีการอัปเดตหน้าตาใหม่ๆขึ้นมาบ้างเห็นปะอ่าเมื่อก่อนไม่มีนะผมจะลองเซต ให้ดูจริงแล้วกันนะ ปุ๊บอ่าแบบนี้นะผมถ้าเราสามารถอ่าเอาสูงๆก็ได้ผมแล้วมันจะมีไอเทมในการช่วยเหลือเราได้นะฮะนี่เช่นไอเทมนี้ ผมอ่าสมมติเราจะเซตตรงนี้ใช่ไหมปุ๊บแล้วก็เสกบล็อกมาอย่างนี้ครับแล้วก็ก็กดคลิกครับผมประมาณนี้ก็คลิปนี้ผมจะสอนไปเร็วๆแล้วกันนะ อ่าแล้วลองเซตดูนะฮะ semicolon set ครับผมแล้วก็บล็อกอะไรดีก็บล็อกอ่าหินแล้วกันนะ S T O N E ครับผมปุ๊บ ก็ประมาณนี้ผมนะอ่าจะมีคำอะไรเปลี่ยนใหม่บ้างนะผมก็ใช้ได้ได้เหมือนเดิมเลยนะฮะโอเคแล้วก็มีอย่างหนึ่งนะที่ท่านผู้ชมหลายๆคนนะถามผมมาคือวิธีการลบเส้นเนี่ย ไอ้เส้น particle อย่างเงี้ยลบยังไงผมวิธีการลบเส้นก็ให้เรา เปิดช่องแชทขึ้นมาครับผมแล้วก็พิมพ์ semicolon sel ผมแบบนี้นะฮะแล้วกด run ปุ๊บ อ่าเส้น particle ก็จะหายไปในสำหรับใครที่เออแบบอยากจะรู้ว่าลบเส้น particle ยังไงเนาะอ่ะโอเคเรามาดูส่งไอเทมพวกนี้กันบ้างดีกว่านะผมนะ อ่าส่วนไอเทมมันจะมีนี่นี่ อ่านี่ copy แล้วผม copy แล้วก็วางใช่ปะก็ใช้งานได้เหมือนเดิมเลยนะฮะอ่าสมมติผมจะ copy นะก็กด ย่อจุดแรกคลิก แล้วก็ไปที่จุดที่สองผมผมจะผมจะคัดลอกหินนี้นะอ่ะอย่างนี้แล้วกด copy ผมอย่างนี้ปุ๊บ สังเกตว่าเวลา copy เนี่ยมันจะมีอากาศมันจะมีการโหลดด้วยนะ ทำดู ปุ๊บ อ่าประมาณนี้ผมก็วางได้เหมือนเดิมเลยนะฮะ เห็นปะ ประมาณนี้ผม ส่วนที่ต่างๆเนี่ยก็ใช้งานคล้ายๆกับของเวอร์ชันที่แล้วเลยนะอ่ะสมมติ cut อย่างเงี้ยก็คือมันใช้ในการแทนการพิมพ์คำสั่งเนาะ อ่ะสมมติผมจะตัดไอหินตรงนี้ออกอ่ะ ตัดตรงนี้ออกนะฮะปุ๊บโอเค กดถือไอเทมกรรไกรผมแล้วกดค้างฮะปุ๊บ อ่ามันก็ทำการตัดออกไปนะผมเขาเขาได้อัปเดตให้มีการโหลดขึ้นมานะเพื่อลดอาการ lag นะฮะเดี๋ยวผมค่อยพูดถึงอีกทีนึงแล้วกันนะ โอเคสำหรับตัว cut ก็จะประมาณนี้นะฮะอ่าสามารถใช้ตัด ออกไปได้ผมตัดอะไรที่เราไม่ต้องการออกไปนะฮะแล้วก็ World Edit เวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้า ตอนนี้ผมสามารถอ่า ใช้ World Edit แบบวงกลมได้แล้วนะฮะส่วนวิธีการใช้ World Edit วงกลมเนี่ยก็ท่านผู้ชมเปิดช่องแชทขึ้นมานะฮะ แล้วก็พิมพ์ตามผมนะ ให้พิมพ์แบบนี้นะผม S เนี่ย semicolon S E L นะผม S P H E R E ครับผมแบบนี้นะฮะ จะเป็นการเปิดให้เราสามารถใช้ World Edit วงกลมได้เนาะอ่าโอเคพิมพ์นี้แล้วกด run นะฮะ อ่าแล้วทีนี้ลองลองอ่า mark พิกัดใหม่ดูนะครับมันจะเปลี่ยนไปนะ ปึ๊บ แล้วกดอีกจุดที่สองนะฮะปึ๊บอย่างนี้ สังเกตว่าตอนแรกมันจะเป็นสี่เหลี่ยมใช่ปะแต่ตอนนี้มันจะกลายเป็นวงกลมแทนนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมจะลองเซตดูนะ semicolon S E T นะผม S T O N E แล้วกัน stone นะฮะ แล้วกด run ปุ๊บ นี่ผมนี่มันก็จะสร้างเป็นวงกลมแบบนี้นะผมก็เป็น อ่า น่าจะเป็นคำสั่งใหม่นะผมนะ อ่าผมจะลองทำวงกลมให้ดูจริงแล้วกันนะ ปึ๊บ โอเค มาจุดแรกนะผม แล้วก็ไปจุดที่สองทีนี้เอาใหญ่ๆหน่อยแล้วกันนะ ปึ๊บ อ่ะ โอเค แล้วก็เลือกบล็อกที่เราต้องการได้ด้วยนะ ผมก็พิมพ์เหมือนเดิม semicolon S E T นะผม แล้วก็ อ่า กดผิด อย่างนี้นะครับ แล้วก็ อ่า เป็นกระจกแล้วกัน G L A S S นะผม แล้วกด run ปุ๊บ อ่า นี่ผมสังเกตว่าเขาจะมีการอัปเดตให้มันโหลดนะไหมมันจะมีการค่อยๆโหลดนะผมเพื่อแบบ อ่า น่าจะเกี่ยวกับช่วยช่วยลดอาการ lag ของเซิร์ฟนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะเห็นปะเนี่ยจะค่อยๆโหลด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 มาแบบนี้นะผม แล้วก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอกนะว่าโหลดไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะ เป็นไงครับ เจ๋งไหม ประมาณนี้ผมสำหรับ World Edit เวอร์ชันใหม่นะครับ โอเคครับสมมุติเราใช้วงกลมอย่างเงี้ย แล้วเราอยากจะเปลี่ยนกลับมาเป็นอ่าสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมใช่ปะเราก็พิมพ์ตามผมเลยนะฮะ ให้เพื่อนๆลองพิมพ์ตามผมเนาะ นี่ผมพิมพ์แบบนี้นะฮะ อ่า semicolon S E L ผมแล้วก็นี่ C U B O I D ผมแบบนี้นะฮะ โอเค แล้วก็กด run ฮะปุ๊บ โอเค เมื่อพิมพ์แบบนี้เนี่ยมันก็จะกลับมาเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะสำหรับใครที่แบบเออเลิกใช้วงกลมแล้วนะก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมผมชอบพิมพ์แบบนี้นะฮะ อ่ากดจุดที่สองปุ๊บเห็นปะนี่ผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมเนาะ โอเคครับอย่างสุดท้ายที่ผมจะมาสอนในวันนี้ก็จะเป็นอ่า World Edit Brush แล้วกันนะครับขั้นแรกก็ให้ท่านผู้ชมอ่าเลือกบล็อกที่เราต้องการจะใช้วางก่อนนะ ผมก็จะเลือกเป็นสีบล็อกนี้แล้วกันนะ โอเคจากนั้นก็ให้เราหยิบไอเทมที่เราต้องการจะมาทำเป็น brush แล้วผมหรือว่าแปรงเนี่ยหยิบมาเอาอะไรก็แล้วแต่เราจะผมจะเอาเป็นนี้แล้วกันปุ๊บโอเค หยิบมาโยนไว้นะฮะโยนไว้ก่อนนะอ่าโอเคหลังจากนั้นเราไปที่ World Edit Setting นะผมกดค้างที่ World Edit Setting นะหนึ่งครั้งปุ๊บไปที่ Brush Setting นะผม แล้วกดนี่ create new tools นะครับกดไปปุ๊บทีนี้เราก็เดินไปเก็บไอเทมของเราปุ๊บแบบนี้พอเราไปเก็บไอเทมของเราปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีนี่อย่างเงี้ยมีอะไรขึ้นมาผมผมก็จะเลือกเป็นอันนี้นะผมนี่อันแรกนะฮะปุ๊บต่อไปคือความกว้างของหัวแปรงเราจะเอาเท่าไหร่นะฮะว่าเป็นอ่ะห้าก็ได้ปุ๊บโอเค ทีนี้อันสีเทาเนี่ยคือเป็นอันในการที่เราใช้ mark นะฮะใช้ mark ว่าเราจะเอาบล็อกอะไรบ้างนะสมมุติผมจะเอาเนี่ยไอ้บล็อกตรงเนี้ยเนี่ยผมนี่บล็อกตรงนี้นะผมก็หยิบอ่าไอเทมเนี่ยอันเนี้ยสีเทาขึ้นมาใช่ปะกดย่อผมกดย่อด้วยนะ กดย่อก่อนนะ แล้วกดคลิกที่บล็อกที่ต้องการจะเอาหนึ่งสองสามสี่ผมอ่ะโอเค ผมก๊อปสีบล็อกนี้ไปแล้ว ส่วนสีแดงเนี่ยใช้ mark บล็อกที่เราต้องการจะวางลงไปผมซึ่งผมจะเปลี่ยนพื้นหญ้าใช่ปะผมก็กดไปที่คลิกไปที่พื้นหญ้าหนึ่งครั้งปุ๊บอย่างนี้อ่ะโอเคพอเราเอาบล็อกสีเทาเนี่ยไอไอเทมสีเทาเนี่ย mark บล็อกที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วก็ mark ว่าเราจะวางบนอะไรเนี่ยเรียบร้อยก็กดติ๊กถูกไปฮะปุ๊บมันก็จะบอกครับว่านี่มีบล็อกอะไรบ้างที่เราเลือกไว้นะผมนะแล้วก็วางไว้บน grass ก็คือวางไว้บนบล็อกหญ้านั่นเองก็กดติ๊กถูกนะฮะปุ๊บอ่าเราก็จะได้เป็นนี่ครับ brush world edit มาเนาะกด back ออกไปนะฮะปุ๊บ back ไปเรื่อยเลยนะครับอ่ะทีนี้เราก็ลองหยิบพลั่วหินของเราที่เราทำเมื่อกี้มานะครับแล้วก็บินสูงๆแล้วลองกดค้างดูฮะ ปึ๊บ เห็นปะเห็นอะไรไหมเรากดค้างลองเดินดูฮะ นี่เป็นไงฮะ โห ไปเปลี่ยนพื้นในเซิร์ฟได้สบายนะ เป็นไง โคตรเจ๋ง ก็ประมาณนี้ผมสำหรับ World Edit Brush นะผมก็คือเราสามารถเลือกนะผมว่าเราจะเอาบล็อกอะไรได้บ้างใช่ปะเราก็เลือกขนาดหัวแปรงอันนี้ผมเลือกมันแบบห้านะใช่ไหมแล้วก็เลือกใส่ของที่ต้องการเราก็เดิน เนี่ย กดค้างผมต้องกดค้างไว้นะ กดค้างแล้วก็เดินนะผมนี่ ก็จะลากการไปการเปลี่ยนพื้นในเซิร์ฟเปลี่ยนอะไรอย่างนี้ได้โคตรเจ๋งนะผมนี่เหมือนเดิมเลยนะครับเห็นปะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ Addon World Edit วันนี้นะผมโคตรชอบผมชอบอันนี้สุดแล้ว โอ พี ของวันนี้เลย เปลี่ยนพื้นเนี่ยโอเคเดี๋ยวเรามาดูส่วนของบั๊กของเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบเก้า กันบ้างดีกว่านะผมนะ Addon World Edit เวอร์ชันหนึ่งจุดสิบเก้า ผมรู้สึกว่ามันจะมีบั๊กบ้างผมที่เห็นชัดๆเลยก็คือ undo กับ redo นะ เนี่ย undo เมื่อก่อนเราใช้ในการย้อนกลับไปใช่ปะดูนะ เนี่ยเห็นปะครับ มันไม่ได้นะ ตอนนั้นอะตอนแรกที่ผมเข้ามาตอนแรกเลยผมพยายามจะ redo กลับไปเนี่ย undo เนี่ยกลับไปมันก็กลับไม่ได้นะผม ตั้งแต่แรกแล้วนะฮะ แล้วก็ redo ก็ไม่ redo ก็ไหนปะก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะผมก็งงๆเหมือนกันนะคือจะใช้คำสั่งก็ไม่ได้นะ เนี่ย semicolon u n d o นะผมนี่ ไม่ได้เหมือนกันนะ อ่า ผมก็ไม่แน่ใจเป็นเพราะอะไรก็ต้องรอให้เขาแก้กันไปก่อนแต่โดยรวม add-on นี่ก็ถือว่าโอเค ก็ช่วยประหยัดแรงเราได้เยอะแล้วผมพอสมควรเลยเนาะก็ต้องรอไปเรื่อยๆไม่รู้ว่าเขาจะแก้หรือเปล่าเนาะแต่ก็น่าจะแก้นะครับโอเคก็ประมาณนี้ผมสำหรับ Addon World Edit รอบนี้นะฮะโอเคก็ผมไม่แน่ใจว่ามันมีบั๊กอย่างอื่นอีกป่ะนะแต่ผมที่ผมเห็นชัดๆเลยเนี่ยก็น่าจะเป็น undo กับ redo นะผมโอเคก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ Addon World Edit วันนี้นะผมก็ถือว่าโดยรวมก็ถือว่าโอเคเลยนะครับใช้ได้เลยนะก็ลองไปโหลดแล้วก็ลองมาใช้งานกันดูนะผมโอเคก็คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้เลยกันนะครับก็สอนโดยรวมๆแบบเร็วๆไปหลายอย่างแล้วเนาะก็ถ้าใครยังไม่เข้าใจเนี่ยก็ลองไปดูคลิปเก่าๆที่ผมเคยสอนไปแล้วผมผมเคยสอนแบบละเอียดไว้แล้วนะครับลองไปดูกันได้เลยนะฮะโอเคก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เลยกันครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ